มาจ้า สบายดีทุกคน มื้อนี้ก็เป็นมื้อพิเศษเนาะ มื้อนี้คือเป็นวันที่ยี่สิบสอง วันที่ยี่สิบสองเดือนกุมภาก็เป็นงานบุญฉลองพระธาตุ อ่า ไหว้พระธาตุ นมัสการพระธาตุสีโคตตบองเนาะ มื้อนี้พิเศษหน่อยหนึ่งก็คือพาสาวๆ สาวๆน้องๆนักเรียนม.ปลาย มศหนองผำที่ว่ามื้อนี้ได้โอกาสดีคือพวกเรามา อ่า แสดงบทฟ้อนในงานบุญนมัสการพระธาตุสีโคตตบอง อ่า อันนี้คือจำนวนหนึ่งที่พวกเรามาฟ้อนทั้งหมดนำกันมีอยู่ สิบหก น้องนางสาว แต่ว่าที่มา มาไหว้สักการะนี่แม่น อ่า ส่วนหนึ่งซื่อๆเนาะ เพราะว่าหลังจากที่พวกเราฟ้อนแล้วแสดงฟ้อนแล้ว แล้วก็เป็นเวลา สิบสองโมงยัง ก็คือ สิบเอ็ดโมงกว่า สิบเอ็ดโมงกว่า สิบเอ็ดโมงสี่สิบปลายนาทีเนาะ ก็ผู้คนมันก็จะบางแล้ว ก็เริ่มจะหมดแล้ว ก็ยังเหลือแต่มีแต่น้องๆเขาเจ้ายังบ่ทันได้มาไหว้พระธาตุ ก็เลยว่าขอมาไหว้พระธาตุก่อนที่จะกลับบ้าน อันนี้คือเป็นฮีตของประเพณีลาวเราอยู่แล้ว ปกติจะต้องนุ่งซิ่นเก้าผมเบี่ยงแพคือจั่งซี้เป็นเวลามื้อ มื้อบุญแบบซี้เนาะ แต่ว่ามื้อก็ปัจจุบันนี้ก็เริ่ม
เมื่อยเนาะจูนี่เด้
ขนบธรรมเนียมก็ เริ่มห่างหายไปหน่อยหนึ่งละ ซึ่งที่แต่ว่าที่ยังเหลือก็คือถ้าหากเข้าบริเวณธาตุก็ต้องได้นุ่งซิ่นเนาะ อันนี้คือต้อง ต้องขาดบ่ได้แท้ๆ
ครบแล้วบ่นี้
แต่ดังที่เราพวกเราเห็นอยู่เดี๋ยวนี้ก็คือว่าจะสังเกตเห็นว่าบางน้องเขายังใส่เกิบขึ้นมาใน
หอบไปสิเลย คือมีปักอยู่หน้าถาดนี้
ในบริเวณพระธาตุ อันนี้ก็คือแบบ อ่า ด้วยที่ว่าบางคนหั้นบ่ได้อ่านคำที่เขาเจ้าบอกว่าบ่ให้ บ่ให้ ให้ บ่ให้ใส่เกิบขึ้นมาเนาะ ก็เลยว่าถือ ถือใส่เกิบขึ้นมาในบริเวณธาตุ
ลิ้นกองดีกว่า
ก็จะมีบางน้องก็จะปลดเกิบ แล้วก็ย่างไหว้พระธาตุ นมัสการพระธาตุ พระธาตุสีโคตตบอง มันก็ค่อนข้างเงียบนิดนึง เพราะว่ามันดึกแล้วเขาเจ้าปิดอิหยังหมดแล้วเนาะ อืม ก็เป็นการขอพร แต่เพิ่นสิ่งที่เพิ่นห้ามก็คือว่าเวลาขอพรห้ามขอ ขอเรื่องความรักว่าซั่นเนาะ อันพระธาตุสีโคตตบอง แล้วก็เจ้าแม่เสียเมืองอิหยังเนี่ย คือเพิ่นบอกว่าอันถ้าขอเรื่องอื่นๆได้ แต่ห้ามขอเรื่องความรักว่าซั่น อันนี้ก็คือเป็น เป็นสิ่งที่ อ่า เพิ่นบอกต่อเล่าขานกันมาดอกซั้นว่า ก็คือมา มาฟ้อนมื้อนี้ก็คือมาตั้งแต่อันหกโมง หกโมงแลง แล้วก็ได้ขึ้นแสดงตอนประมาณ สิบเอ็ดโมง
พี่น้องบ่
ซึ่งว่าพวกเราก็นั่งท่าเวลานั้นมาจนเมื่อยแล้ว
เออแม่นปะ
<laughs> ขอบใจที่ติดตามรับชมเด้อ ขอบใจหลายๆ